เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจเอกเฉลิมวุฒิ วงษ์เวียงจันทร์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ถึงกรณีที่อุบัติเหตุรถกระบะ บรรทุกแรงงานต่างด้าวประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้ ผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 8 ราย และเสียชีวิตในเวลาต่อมาที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช 1 ราย
ทางส่วนได้รับแจ้งโดยพันตำรวจตรีหญิงเนี่ยขวัญข้าวเนี่ยลงไปตรวจที่เกิดเหตุรายงานเบื้องต้นเนี่ยมีคนเจ็บทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดรวมคนขับด้วยเนี่ย8ท่านนะครับเป็นรถยนต์กระบะนะครับนิสสัน4ประตูนะครับทะเบียนก็2001สุพรรณบุรีนะครับ ผู้ขับรถเนี่ยเป็นคนไทยนะคือ เป็นคนไทยนะครับมีชื่อละเอียดส่วนคนพม่าทั้งหมดเนี่ย7คนเนี่ยยังไม่ทราบละเอียดและทั้งหมดทั้ง8คนเนี่ยยังให้การให้ละเอียดไม่ได้เนื่องจากได้รับบาดเจ็บแต่อุบัติเหตุครั้งนี้จากการตรวจแล้วเนี่ยพบว่าเป็นการ วิ่งชนต้นไม้นะครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลาประมาณ 18:55 น.ที่ถนนทางหลวง 340 บางบัวทองสุพรรณบุรี พื้นที่ตำบลโคกคราม อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี พันตำรวจตรีหญิงขวัญข้าว อินาวัง พนักงานสอบสวน และพันตำรวจเอกมงคลวิไลเกษม ผู้กำกับสภ.บางปะมา ได้ตรวจสอบ พบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายไม่ทราบชื่อและนามสกุล เพราะยังไม่สามารถให้การได้ ขณะนี้ผู้บาดเจ็บทั้งหมดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช ที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันสีเทาหมายเลขทะเบียนกไก่มม้า 2100 สุพรรณบุรี ชนอัดติดกับต้นไม้ขนาดใหญ่ ข้างทางสมาคมเณรแก้วกู้ภัยทางหลวงได้นำอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือนำคนเจ็บออกจากรถ และเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลบางปะมาได้ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนลำเลียงส่งโรงพยาบาลให้แพทย์ตรวจรักษา เบื้องต้นทราบชื่อคนขับคือนายเฉลิมพล ภูเปี่ยม อายุ 34 ปี อยู่บ้านเลขที่ 98 หมู่ 1 ตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี อาการบาดเจ็บสาหัส เชื่อว่าเกิดจากการหลับใน เพราะที่เกิดเหตุเป็นทางตรง ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่ารถคันดังกล่าวขับมาบนถนนตามปกติ จู่ๆเกิดเสียหลักพุ่งชนต้นไม้อย่างแรง ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เบื้องต้นพบว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา ส่วนรายละเอียดอยู่ระหว่างการสอบสวน เพราะผู้บาดเจ็บทั้งหมดที่เหลือ 7 ราย อาการสาหัส ไม่สามารถให้การได้ อย่างไรก็ตาม ตนได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนออกสืบสวนหาข้อมูลรายละเอียดว่ารถคันเกิดเหตุ รับคนงานต่างด้าวมาจากที่ใดและจะไปที่ใด แต่เบื้องต้นเชื่อว่าแรงงานทั้งหมดน่าจะทำงานในเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี เพราะลักษณะการแต่งกายของผู้บาดเจ็บทั้งหมดเหมือนกำลังกลับจากทำนา แต่ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นแรงงานที่มีใบอนุญาตหรือเป็นแรงงานผิดกฎหมาย หากเป็นแรงงานผิดกฎหมายทำงานในพื้นที่ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย แต่ถ้าหากเป็นแรงงานถูกกฎหมาย ก็ฝากไปถึงนายจ้างให้นำหลักฐานมา เพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.บางปะมาเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไป ภัทรพล พรหมภักดิ์ รายงาน
เห็นข่าวแล้วเนี่ยสามารถนำข้อมูลมาให้ที่สภ.บางปะมานะครับติดต่อท่านพันตำรวจเอกมงคลนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนได้เพื่อเราจะได้ให้ความเป็นธรรมนะกับผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนี้นะ